เสี่ยนนท์ พ่อกานต์ชัยออกมาเผย ทำไมคนถึงรักน้องอุ๋งอิ๋งเยอะขนาดนี้ ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเราน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วนะครับผมเนาะ ทางเสี่ยนนท์แล้วก็ทางพ่อกานต์ชัยเนาะครับผมเนาะได้ถ่ายคลิปได้เว้าถึงอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำไมแฟนคลับ FC ยังคงรักทำไมแฟนคลับ FC ยังเหนียวแน่น ยังรักและเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเหมือนเดิมและนับวันยิ่งจะเพิ่มมากยิ่งขึ้น เป็นเวลาพี่น้อง 2 ปีกว่าแล้วที่อีหล่าน้อยเฮามาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง จากวันนั้นถึงวันนี้เพราะอะไรแฟนคลับ FC ถึงเหนียวแน่น และพร้อมที่จะสนับสนุนพร้อมที่จะ support อีหล่าน้อยเฮาขนาดนี้ ไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมกันพี่น้องว่าเสี่ยนนท์กับทางพ่อกานต์ชัยพูดถึงว่าอย่างไร ไปดูพร้อมๆกันครับผม
สุดยอดเด้อีหลีเด้เกิดเป็นอุ๋งอิ๋งนี่แน่นอนเด้เนาะ
ครับ
สุดยอดแล้วเนาะเกิดเป็นอุ๋งอิ๋ง
บุญหลายสายยาวบอกเลย
เก่งพร้อม
บ่มีไผใดบ่มีไผ
ขยันพร้อมเงึดเนาะ2 ปีแล้วเด้เป็นแบบเนี้ย
อืม
ก็เพลว
ก็คือเก่า
ถึง FC ก็คือเก่า
ปานนั้นนั่นก็คือเก่า
แม่น
ขัดเป็นผู้ลังคนเดี๋ยวไว้ไฮโซเนาะเหมือนคือเก่า
มีเงินมีคำแล้วก็คือเก่า
เงินกับบ่ใส่คือเก่า
พ่อเอกไม่น้อยก็ตาฮัก
พอบ่เงินหยังเนี่ย
เออ
เงินนางบ่ใส่เงิน
เออ
คือผ่านมือไปซื่อๆน่ะแหมเข้าใจบ่บ่ใส่บ่เคยถาม
ฮอดยามเฮ็ดบุญก็เฮ็ดบุญ
แม่นยามสิใส่ก็ขอนำแม่เทื่อละร้อย
เออ
ไปเซเว่นแค่นั้น
เออ
คันผู้ลางคนแม่อยากได้โน่นอยากได้หวาย
อยากถือกระเป๋าอยากได้โทรศัพท์อยาก
รถ กระเป๋าหลุยต้องมาล่ะ
เออ
รถเก๋งต้องมาล่ะ
รองเท้าเออ
เบิ่งเอาเออ
แม่นก็ถือว่าเขาสู้วัยรุ่นเต็มโตแล้วเด้ตอนนี้เนาะ
เว้าหลายกันหาว่าเฮาอวย
แม่น
มันบ่
ยี่ไหวจังได๋ก็อยู่นำทุกมื้อแหม
ก็แม่นแล้ว
มันสิฮักปานนี้ติว่าติ
ว่าแต่ย้อนว่านั่งคือเก่าล่ะจังฮักเสมอนี่คันว่านั่งนู่นเนี่ยเฮ้ยว่าสิเว้านำเนาะ
แม่น แม่น บ่ย่องแฮงดอกย่านได้ยิน อิหยังดอก คุยกันสองคน ย่องแฮงย่านได้ยินซะดอก เบิ่งแล้วคือเก่าบ่อย่างจังไดจังที่พ่อกานต์ชัย เว้าไปนะครับ เพราะว่า ชีวิตอุ๋งอิ๋งเนี่ย มันอยู่ในสตอรี่ YouTube
ใช่
ตลอด บ่ได้ถ่ายแต่ยามนอน
เห็นทุกวันเจอกันทุกวัน
กับข้าวห้องน้ำ แม่น
เหมือนเดิมทุกวัน
แม่น
ไม่เคยเปลี่ยนแปลง อยู่ในก็ยังไง
สร้างความสุขให้พ่อพ่อแม่แม่ FC แบบนี้มาแต่ใดตลอด
ถ้าพี่น้องได้ฟังคลิปนี้แล้ว มีความรู้สึกกันว่าจั่งใดแหน่ สองพ่อเนาะครับผมเนาะ เพิ่นนั่งเว้ากันถึงลูกสาว พี่น้องฟังแล้วมีความรู้สึก กันว่าอย่างไรบ้าง สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมเนาะ เห็นด้วยกับทางพ่อกานต์ชัยกับเสี่ยนนท์บ่พี่น้องที่เพิ่นนั่งพูดคุยกันนะครับผมเนาะ ทำไมคนถึงรักอุ๋งอิ๋ง ทำไม คนถึงคอยซัพพอร์ต คอยติดตาม ยิ่งติดตามเพิ่มมากยิ่งขึ้น ตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมาพี่น้อง ผมเชื่อว่าพี่น้อง FC แฟนคลับของอีหล่าน้อย ได้ติดตามชีวิตของอีหล่าน้อยเฮามาตลอดเนาะครับผมเนาะ จากตั้งแต่มาสมัครกับแม่พี่น้อง มาสมัครกับแม่หน่อยหลังเวที เดินทางไปกับวง นั่งรถบัสพี่น้อง นอนใต้ ฮ่มต้นไม้ นอนใต้รถ กินอยู่กับดินกินกับทรายเนาะพี่น้อง นอนกับดินกินกับทราย ใช้ชีวิตเหมือนสมาชิกคนอื่นๆ พิสูจน์เจ้าของพี่น้องว่าหนูทำได้ ว่าอีหล่าเฮ็ดได้ในเส้นทางนี้ หล่าตั้งใจที่จะเดินบนเส้นทางนี้ และหล่าพร้อมที่จะสู้ จากวันที่นับหนึ่งเลยพี่น้อง มาลัยหลักร้อย เปลี่ยนเป็นมาลัยหลักพัน จากหลักพันกลายเป็นมาลัยหลักหมื่น หลักแสน และก็หลักล้าน ในทุกมื้อนี้ แต่นิสัยของอีหล่าน้อยเฮากะบ่เปลี่ยนไปเนาะครับผม ยังคงรัก ยังคงให้ความสำคัญกับพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคน และยังเป็นเด็กบ้านๆคือเก่าพี่น้อง บนเวทีหลายคนอาจจะเห็นเป็นนางพญา เป็น ซุปตาร์บนเวที แต่อยู่ข้างล่างเวทีพี่น้อง อีหล่าน้อยเฮาใช้ชีวิตเหมือนเด็กบ้านๆทั่วไปเนาะครับผม ไม่เคยติดหรู ไม่เคยติดสบาย สู้ทุกงานที่บอสโจพาสู้เนาะครับพี่น้อง ถึงดังขนาดไหนบ่อิดออดจักเทื่อพี่น้องว่า งานนี้เมื่อยงานนั้นเมื่อยอีหล่าน้อยเฮาบ่เคยจ่มเนาะครับผม มีแต่สู้ไปกับบอสโจ ดังคำที่อีหล่าน้อยเฮาเคยพูดไว้ในอดีต การบ่ลืมตัว นิสัยบ่เปลี่ยนไป การวางตัว มารยาททางสังคมเนาะครับผมเนาะ จึงทำให้แฟนคลับ FC ยิ่งหลงฮักอีหล่าน้อย ความน่ารักน่าเอ็นดู ความเป็นกันเองต่อพ่อพ่อแม่แม่ FC มันยิ่งทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC หลงรัก และก็พร้อมยืนเคียงข้างอีหล่าน้อยไปแบบนี้เนาะครับผมเนาะ สำหรับตัวบ่าวอีสานเองพี่น้อง หลงรักเด็กน้อยคนนี้ตั้งแต่มื้อแรกที่เห็น หลงฮักเด็กน้อยคนนี้ตั้งแต่มื้อแรกที่มาสมัครหลังเวที ตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้เบิ่งคลิป เราเห็นถึงแววตาเนาะครับผมเนาะ เห็นถึงความสามารถที่เด็กคนนี้มี บ่าวอีสานก็เลยมาทำคลิปเกี่ยวกับอีหล่าน้อยตั้งแต่มื้อแรกล่ะพี่น้องที่น้องเข้ามาตัดสินใจมากลับมาทำ YouTube เกี่ยวกับเรื่องราวของอีหล่าน้อย เพื่อหวังแค่ว่าจะได้เป็นกระบอกเสียงน้อยๆ กระบอกเสียงเล็กๆ พี่น้อง ประชาสัมพันธ์ถึงความสามารถของอีหล่าน้อยเฮา ประกาศให้ FC ให้ทุกคนเนาะครับผมเนาะได้รับรู้ถึงความสามารถของน้องอุ๋งอิ๋ง อันนี้คือความตั้งใจของบ่าวอีสาน ณ เวลานั้น จนถึงวันนี้เราก็ยังรู้สึกเหมือนเดิม รู้สึกเอ็นดู หรือรู้สึกหลงรักเด็กคนนี้ รู้สึกว่าอยากเข้าไป support ในบางเรื่องที่เราพอช่วยได้ บ่าวอีสานได้ทำตามความตั้งใจแล้วพี่น้อง เรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่ได้ไปทำ ณ จุดนั้น ถึงใครจะมองยังไง อันนี้เป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคลกันแล้วกัน แต่บ่าวอีสานรู้สึกว่าได้ทำตามที่ตั้งใจเอาไว้แล้ว และก็ได้ลงมือทำจริงๆ มาฮอดมื้อนี้เนาะครับผมเนาะ หลายๆ คนอาจจะสอบถามเข้ามา บ่าวอีสานบ่ไปหาน้องบ่ บ่าวอีสานบ่เดินทางไปหาอีหล่าบ่เนาะครับผมเนาะ ก็ต้องบอกก่อนพี่น้อง สุขภาพร่างกายของบ่าวอีสานนะครับผมเนาะ มันไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อนพี่น้อง อันนี้ก็ต้องอธิบายสู่พี่น้องฟังก่อน สุขภาพร่างกาย แล้วก็เรื่องนะครับผมเนาะ ปัจจัยในการเดินทางพี่น้อง มันไม่ได้มีเหมือนเก่าแล้ว ช่องบ่าวอีสานมันบ่ได้มียอดวิวคือเก่าแล้วเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็ต้องยอมรับ ณ จุดนี้ แต่เราเลือกที่จะทำ เลือกที่จะสนับสนุนอีหล่าน้อย เลือกที่จะ support อีหล่าน้อย ในการทำคลิปนี่ล่ะพี่น้อง เมื่อไหร่ที่เรามีโอกาสเนาะครับผมเนาะ สุขภาพร่างกายดีขึ้น ทุกอย่างมันพร้อม บ่าวอีสานกลับไปเหมือนคือเก่าล่ะพี่น้อง ไปให้กำลังใจน้องเหมือนเดิม ไปให้กำลังใจลูกสาวคือเก่า ไปให้กำลังใจอีหล่าน้อยคือเก่าเนาะครับผม อันนี้คือความตั้งใจของบ่าวอีสาน ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานแหน่เด้อพี่น้อง ล่ะ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆ นะครับผมเนาะ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม